สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสกูทุกคนนะพี่น้องเด้อ
เอา อะไรมาไหน
กินตำบักหุ่งนำกันนะพี่น้องคุ้ยข้าวปุ้นเนาะหรือว่าคุ้ยขนมจีน ปาดโถ
ก็อยู่เฮือนกูพี่แหละ
พี่น้องเอ๋ย
ก็อยู่เฮือนงานบ่มีกิน
แซ่บแม่นอนพี่น้องจ๋า
ก็มากินเฮือนกูพี่
จามเอ็น เบิ่ง
มันเห็นมันแกะมัน
เออ กำลังพี่น้องเอ๋ยหมุนก่อน
กินก่อน
หมุนก่อนพี่น้องเอ๋ย
โอ้ยใจถึงได้ถึงออก
แม่เขาว่างไหม
หมดขึ้นไม่ได้
นี่ได้มาหุงเลย
มันก็ลงคงเข่ง
เฮ้ย
ทาง ฮะ ทางหวาน
คือบ่ไหลออกมันก็หมูมัน
ยืมใส่นะตาแต่ ชิ้นนี้
เอาละ
แม่มันนี่กำลังยืนนั่งมองอยู่พี่น้องเอ้ย เธอกำลังคิดยังวะ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีปาลุง
ยังนั่งเคิงยังนั่งเซิงเด้
สปาเธอไป
ตามมาคุ้งพี่น้องเอ้ยมาเลยพี่
สวัสดีพี่น้อง
แต่ตายังไงไปผู้
น้อง
แม่น
เอานี่นั่งเซิงเซิงมันยังบ่คือว่า
มีแต่กินกับกิน
ส่งเลอะ
จักเป็นหยังเดือกล่องเขาคือบ่โฟกัสเถอะวะ
ส่งเลอะส่งเลอะอีตานั่งไม่ใช่ก็ได้
ใช่ปากกำนะ จ้างกิน ก็ภายหนึ่ง
กินอยู่บ่เลิกบ่ล่า
นี่ อ๋อคือไปหมุนเนาะ เปิดได้จริง มาเลยพี่น้องนะกินจำหมักจุ่งเด้อ
แซ่บนัว
จำมาหุ่งพี่น้องเอ้ย ชี้มือแม่มันนี่มันนี่
สุดยอด ไปได้ก็บอกอยากสมัครให้ไปตำให้มันเนาะ
เอาเสียคือว่าให้ไปทำ
สลี
ท่านให้เอาไปตำให้น่ะเตรียมแป้งนัวไว้โลด
กะทิมันก็มันยังน้อย
จัก10 โล
มันหนักเลย
แล้วมันคือบ่ไปกินมา
ไม่มีไร
เดี๋ยวจะมาไปกินข้าวแล้วไป
ไปจังเลย
เอ้ยจะกระนอนกระนุนกระนุน
แม่เอาแรกน้ำเจ้าได้นะแม่
ใช้แจ่วนะคือบัวมาให้อ่ะ
แม่
แลกหยัง
แลกเงิน
แลกเงินตัวใด
ที่เขาหายเจ้าเมื่อกี้นะ
บ่ได้แลกแล้ว แลกก็แลกแต่มันได้6,000พอ เอามาแล้วแลกเอาเงินบาทมา
เผ็ดยังเลย เมื่อคืนก็ยังเจ็บคอ
โอ้ย เป็นตาหนึ่ง ฮะมันกุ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 คือ
เอาออกนะแม่
ตุกกระตุกถึง
มามาที่ป้อนข่าวมา
จาม
ทำไมเราไปกินเนาะ
จามนะออกแต่ตรงเลยค่ะ
อัน บ่เป็นยังเวลากินข้าวเราต้องพายกระเป๋าเนี่ย เป็นอีหยัง
รู้แล้วเหรอ
พี่น้องเอ๋ย ก่อนสิพายกระเป๋านั้นก็โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าก็แล้วขี้ข้านถอดพายซะเลยเฮาก็ได้
น่ากลัว
เขาเอากับแม่น้องเทนแล้ว
โอ้ยอย่าพ่ายกับสิพ่ายแหละซื้อก็ซื้อเอง
อ่ะจะทุ่งเงา
โอ้ย
เป็นยังคืออันสะพาย
กันเลย
ไปกับไพ่เองบอก
กระเป๋าซะนะ แต่บ่มีเงิน
พี่น้องอย่าซื้อว่าเอาร้ายขั้นบทพ่ายกระเป๋านะมันบ่มีความมั่นใจเขาจะยุ
แต่จริงแต่บ่มีเงินบ่มีทองในกระเป๋ามีแต่บัตรเติมเงิน
เอาไปหนึ่งกำลังขายดี
เข้าใจยุบแบบว่าบ่อยากอวดนะ
อืม
บ่อยากอวดกระเป๋าเงินนะ มันเป็นคือพวกไฮโซนะบ่เป็นคนไฮโซนะ กระเป๋าบางอย่างเนาะจับใช้มือเนี่ยแดบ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 ไปแบบนี้
มีถูกบัตร จากบัตรเนี้ย
เปิดกระเป๋ามากับมีตุกบัตร
จากบัตรเนี้ย
อันนี้แค่นี้อยู่ในกระเป๋าเนี่ยบ่มีใครเห็นนำจะเอียงแหน่
อืม
ผ้าแม่มันอยู่นี่แหละ
ถ่ายไว้ดีกว่าซื้อไว้ซื้อไว้จังหน่อยเขาหยาดไปแล้ว
ส่วนมากเฮามีแต่บัตรเติมเงินน่ะ
มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กราบสวัสดีผมแม่พี่น้องโอ๊ย จับเงิน จับ
เยี่ยงนี่จ้าบ่อยเยี่ยงบ่
มีเงินอยู่บ่น้องเบิ่งบ่
มาจอบันนี้ห้องว่าเสียเงินหาย
อืม
ไม่สาย
มาจริงมาจริงอยู่
ขึ้นไปนั่งนะแม่เอ้ย
ฮะ
มินนี่ให้ห้องท้อง
นั่นแม่
ขึ้นไปนั่งนะแม่
แตก
เฮ้ยลูก ผู้พาลุงผู้
มันแม่อยากได้เงิน
ใช่บ่
ได้เขาก็ได้
ยาแล้วนะ
แม่ห้องเราอีกแล้ว
กินครับ
บ่ละว่ายาสิดอก
อ้าวจะสิเรา
น้องมินนี่ขึ้นมาเทิงพี่ลูก
อยากไปนั่งมาดังขึ้นไปเอาเงินลูก
อีหยังสงสัยอยู่ทงสงสัยอยู่อัน
มาลูกไปเอาเงินอีก
สงสัยอยู่หน้าผู้เนาะอยู่เทียงครับผู้
มันเมื่อยถาเครื่องมือแล้ว
บ่เอาดิ ไอ้มอสเอาคนเดียว
แล้ว
ไอ้มอสเอาคนเดียวลูก
น้องมอสให้น้องมินนี่เป็นคนจับมันบ่ได้กินข้าว
นะ ว่าเกิม สบายดีป่ะลูก
ป้าฝากมาให้แล้วกับอีกป้าคนหนึ่งกับวาสิฝากมาให้ บอกมิมี่นะเดี๋ยวพี่จะฝากให้
อืม อืมอีลอย
เอาสิว่าเด้อนะสนะมันคือที่ให้ห้องแตกให้กระสิกกระสิกอยู่ นางเคยได้
ขอบคุณป้าแล้ว
เอาลูกอะ
ขอบคุณป้าลูก
มาขอบคุณป้า
ไปอยู่บ้านปังแล้วบ่ได้เห็นเด้
ขอบคุณเด้อป้า
ขอบคุณจ้ะป้า
ดังๆ
ขอบคุณเด้อป้า
ขอบคุณ เร็วๆ
ขอบคุณหลายๆค่ะป้า
ขอบคุณอะไรเด้อเอื้อเด้
มา
ว่าไม่ลูก
อ
เอาไป
อันละตามรู้ฮะ
อยู่ดีไม่แห้งลำรวยลำรวยหาเงินหนูหน่อย
อัน มัคคาร่า มัคคาร่านางสังเกตพี่น้องเอ้ย ฮาว่าจุดอีหยังซะดอก
น้ำตาอาย ผ้าตา
โทษ
จุดดาว
มาแบ่งกันกับไอ้มอสได้นะคนละ500
คนหาร้อยกับไอ้มอสเด้อ
เอ้า
ให้แม่เป็นคนแบ่ง
บ่ปลาเส้นแบ่งกันได้ลูกหลา
ว่าดังๆเออ
ว่าแต่ค่าคำขาว เอาขอบคุณเด้อป้าเด้อจะพากันใหม่
ว่าอ่อนคอยขึ้นนอกอีก
ของซูนะสองคนน่ะกูบ่มีเงินสดกูจะโอนเข้าหายบัญชี ขอบคุณนะป้า น้องมอสคือบอกขอบคุณป้า
เอาใหม่
บอ
ขอบคุณเด้อป้าที่ฝากมาให้
คนละ500กับน้องมี
ถือไปเองเด้อคันถือกับอ้าน่ะเบิกบ่ได้นะบอกไว้ก่อน
มันมีกระเป๋ามันถือรถ
อืม
นี่อาถือก็ได้อาใส่เอง
อย่าไปเที่ยวคอแต่แม่หลาย เมื่อไหร่ไปคอแต่เงินเขาเขาเห็นกับบ่มีอยู่
เอาเงินไปใช้หน่อย
เสื่องและคอเงินแม่ก็ยันอาให้เห็นเถอะปัตตาอาปัตตาวิเศษ
เอา
เลื่อนไปแล้วเห็นโลด
เจอกับตาวิเศษ
อืม
มันเป็นจังไง โอ้ยน่าจะเอากุ้งลงมาเกือกเนาะมาท่านแล้ว
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยจวนแล้วจวนแล้วงานกันงานข้างหน้ากำลังเทโทรหาอยู่นั่นนี่
นี่กินหมักแตงไหม
มากินจามเอ็น
แม่น้องเทนในตาวิเศษ
อืม
กูเอาต้นนั้นมันจังบอกลงคลิปลงมัน
น้องน้ำบ่กินบ่ ดีแล้วช่วย
เอาล่างไม่เอาเลยนะ
ต้องได้เธออิ่ม
กาแฟผม
อีจอยมันยังงามกูเฮ้ยอีจอยนะเฮ้ย
กินมันเบิดอีกอ่ะ
มันมีโต๊ะสอง
บอกมันโหลด
กำลังเห็ดเวียง
6 โมงเขาไปหาบ
ถ้ากระจอกเอามาหนึ่ง
เป็ดเฮาคือไปหอดพุ่นเนาะ
ปี๊บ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 
อยากเป็นอาหารแหละบ่เนาะ เนี่ยผู้
สีขาวสามไปกันเลย
คะแนนมึงบอกปล่อยก่อนกูสิบอกอีแคทเอาลงเมื่อครั้งเป็ดนี่
บ่ได้บอกมันว่ามันสิเอาเตรียมไป
สีขาว
ต้มแล้ว
บอกกูสิบอกมันผัดมึงผัดปล่อยไปละให้มันประจับเอามา
จับผัดปล่อยก่อนถ้าว่าเขาสิเอามาต้มมันว่า
เออ
มันสิยากหยังวะ
ไม่
เอาเมื่อมันก็บ่อยู่ หมูไหลต่อ แม่มันว่า
อืม อ๋อสิโทรถามเขาใหม่ก่อน มันจะเอาบ่เป็ดนี่ไปต้ม ยังเอาเนาะ
นัวหมู
ปิ้งสิ่งแม่อีนี่
แม่ตามาแต่เช้าพวก
ก็มาเพิ่นได้ไข่มดแดงงามคือยังนี่มาให้
ไม่ได้ได้ไงไข่มดแดง
นี่แต่ไข่ตึง
เรามากินอยู่พี่เราก็ถือข้าวมานำได้พี่น้องเอ้ย หอมข้าวสารมานำ
อะไร
เฮ้ยถ้าพี่เจแสดงว่ามันจะกินอยู่
มันจะกินยัง
แล้วมันจะเอาอยู่เป็ดนะ ถ้าพี่เจดำนะ
เป็ด เจดำนะ
แบบนั้น
เจดำมันจะเอาอยู่เป็ดนะทามันดู
ตอนนั้น
อืม จะไปหายเป็ดมันอะไร
กูจะจับไปใหายเป็ดมันนั่นแหละที่มาอยู่เฮือนกูนะกินข้าวกูเบิดเท่าไรแล้ว <laughs> เตรียมตัวเลยแคทกำลังมาเอาจ้ะ
หืม
แคทก็จะไปนาดูเนี่ย <coughs> กำลังมา
เราจะบอก
ไปหาผัวมันแล้ว
เจ้าทำบ่เลิกงาน
เงินมัน16,000นะเกี้ยงตับ
อีตัวนะ
อืม กูอีก 2,000 เกือบเบิด
เขาก็เริ่มมันเขาก็เริ่มย่อก้นแล้ว3 โมงไป
เอาเมียบันไดเกาะ
นะคะ
นะคำมันท่านนะคำบอก
นาข้ามใช่ไหม
บ้านนักข้ามคนท่าน
นะคำมันมาห้อยสลีนะบ่เฮ้ย
คำ
มีงานสองงานบอปานาดู
บ่ งานไผ
ตรงงานกูติ บอกผิดงานซะบอก
เอาคุณตรวจเพื่อนอยู่หลุมนะ
ก็คือเขาเบิ่นว่า
บ่แม่นเฮือนอยู่หลุมบ่เอ่ยเสียวเอื้อน
ขับปุ้นกับขับปุ้
บอ
เทิง
นแม่ต้าเด้ออาม่าน่ะ
เอา
เอา
อ้า
ของเมตาอีกแล้ว ขอบใจละลายเมตาเอ้ย
ข้าวปุ้นแม่ตา
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องเมตาเด้อพี่น้องเด้อ
เงินตาผมมีหมูกินหลายพี่น้อง
อย่าลืมกดติดตามช่องเมตาให้แน่เด้อให้ผ่านไวๆเนาะ
ซื้อมาส่วนนั้น
ตอนนี้ได้คนเลยเมตาช่องเจ้าเนาะ
มันต้องชุ่มอ่ะคนร้านเนาะ
600 ไป
ให้มันฮอด700-800ให้มันฮอดพันไวๆเนาะ
อุ้ยว่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าจ้า
เอาไปส่วนซุ่มน้องแม่น้องมินตำ ไม่ผูกกินน้ำ
ไปแย่ไปมาแดงอ่ะ
เอาปะตะ
เขาตายแล้วผมมือก็
พอตาเป็นมือกล้องให้พัฒนาแห้งเลยเนาะ ขนาดแม่น้องเทนเห็นมาเป็นปีพอน้องเทนยังบอกอันนี้เลยบทนาดเลย
ก็พูดเนี่ยสิมาส่งแรง
เหมาะ <coughs> น้ำได้สนะ
ถามว่ามันเห็นแล้ว
หวาย ก็ว่าเห็ดสิเวนเว้ย
มาเลี้ยงได้
ส่งมืออื่นก็ได้
น้ำแข็งนะเฮ้ยวันนั้นเฮือนงานมาว่านนะแม่มินสิมันลงแต่มาว่านมันก็สิละลายไปแล้วนะเฮ้ยสั่งว่าวเนาะ
กินตอนแรกกูบ่ให้เขาส่งมาเอิญซะ
น้ำแข็งนะ ปุ่นนะ
เอามาอบไว้ไปทางลายมือแต่
มันกินแรงมืออื่น
กินตอนแรกมืออื่น
มืออื่นสักก็ได้
โอ้ยส่งตอนเช้ากับท่าน
เค้ก
แม่สั่งเขาเห็ดแล้วบ่
แต่วางบุญนี่เขามาส่งตอนเช้าขนาดเนาะ
อันนี้บุญยังว่า แม่แท้มันก็มาส่งน้ำแรงบุญ
อืม
รับประกันมาสั่ง ถ้ามันบูดมันยังจะเห็นทำไม
บ่
โอ้ยแล้วมึงสิท่านติว่ะ
อืม
บ่บูดบ่เน่ากาตอนเช้ามันถึกแล้วเฮากินตอนแรก
แม่
ปั้นเป็นสิบีบท่าน
แซ่บพี่น้องเอ๋ย
ปั้นบีบตลอด24 ชั่วโมงเนาะ
ท่านว่ามันเป็นอันนี้ก็ดีนะ
บ่เลยบ่เลยได้
อ้าวตายย่ามาท่านพูด
แน่
แซ่บแห้งพี่น้องเอ๋ย
ขอลาเด้อพี่น้องเด้อแม่ตาขอฝากกดติดตามช่องแม่ตาในเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี
สบายดี